ได้แล้วครับ ตก รถยังอยู่ข้างบนเนาะ ไม่ได้ฟัง
Mapring Maprang Family สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาเขียวนะคะ วันนี้เราก็มาในเกมชุดสีเขียว
โอเควันนี้เรามาดูสัตว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถ
แล้ววันนี้หนูได้ถือ GoPro
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวเราไปดูตะมั่งกันนะครับ
เดี๋ยวจุดแรกเราจะไปดูละมั่งกัน
เกาะนะครับ
ก็ร้อยกว่ากันใช่ไหม
เกาะที่สี่เป็นชะนีแก้มขาว
เยอะเลยรถกลับเยอะแยะเลย
100กว่าคันแน่
ใช่
ละมั่งจะเป็นสถานีที่หนึ่ง
ไหนละมั่ง
ละมั่งที่เราเห็นอยู่จะเป็นละมั่งเพศเมีย
นู่นละมั่งหนึ่งตัว
สามารถที่จะให้อาหาร
สองตัว
ถ่ายรูปใกล้ชิดกับเขาได้นะครับ
ทำไมเราบ้างไม่ได้เยอะเหมือนวันนั้นอ่ะ
มีสองตัวเอง
หายไปไหนหมดอ่ะ เรามั่งหายไปไหนหมด อันนี้ป้าถูบังกวินเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เราอยู่เราทาเพนกวินอยู่
โอ้ จำตัวที่ชื่อไข่ดาวได้ไหม
โอ้จำไม่ได้ตัวไหนไม่รู้ไข่ดาว
เดี๋ยวไปดูกระปีปาต้ากันนะครับ
ไหนคาปิบาร่าอยู่ตรงไหน คาปิบาร่าไป
มาแล้วค่ะโอ้กระปีปาต้า
คาปิบาร่า
พ่อ แม่ดู หาบ้าง
นี่ ต้นตระกูลแม่มะลิ
อันนี้คือแม่มาลินะคะ พี่น้องก็คือลูกปั้นแม่มาลิดูตั้งแต่เล็ก
พี่น้องแม่มะลิ พี่น้องแม่มะลิมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว นี่แม่มะลิ
หนึ่งสอง
ปิงปิงแม่มะลิมีลูกทั้งหมดกี่ตัวไหนปิงนับหน่อย
14 ตรงไหนอ่ะ
อันนี้แม่มะลิไหนลูกแม่มะลิ
อันนี้ก็จะเป็น14ตัวนะ2 3 4 5 มะยม 9 10 11 12 13 14มะ
มีชื่ออะไรมั้งตัวที่หนึ่งชื่ออะไร
ตอปิโด
ตอร์ปิโด
วีราชน มะ
วีรชน
วีราชน ไปเร็วๆใช่ไหมพี่อยากดูแล้ว
มะ
ลิ วัน
อย่างนี้ตัวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสีเนี้ย
ผู้หญิง
แล้วถ้าอักษรลูกศรขึ้น
ก็ผู้ชาย
โอเคไปดูกัน
นี่ฮิปโปโปเตมัส
ฟลามิงโก้
เฮ้ยพ่อทำไมเขาทำตัวแบบนี้อ่ะ พ่อทำไมตัวนั้นเป็นสีเทาอ่ะ
อาจจะตัวเล็ก ผัดขนเปล่า โอ้ย โอ้ยปิ๊งแล้ว ต้องให้เป็นกำกำ นี่ต้องให้แบบแม่เลย อะไรฮิปโปโป แรดหมู นี่เอ้ย นะ แม่บอกฮิปโปโปงงเลยนะ สุนัขจิ้งจอกหูค้างคาว
ไปดูช้างพี่ดาวกันนะคะ
ไปดูลูกพี่ดาว
ลูกพี่ดาวชื่อแสนรักกับแสน
ไปถามพี่เขา
สวยใช่ไหม
ไปถามพี่เขาว่าใช่เปล่า
เพราะพี่ดาวอยู่ไหน
ใช่ไหมไหนถามอันนี้พี่ดาวอะครับ
แสนดาวย้ายไปอยู่เชียงใหม่แล้วครับ
อ๋อแสนดาวย้ายไปเชียงใหม่
จิ๋มครับ แม่ของแสนดาวครับ
อ๋อ
อันนี้น้องของแสนดาวครับ
แสนรักอะไรก็ไปหมดเลย
แสนรักนี่ครับอยู่นี่
อ๋อ
ไปแสนดาวกับแสนสวยครับ
แสนสวยก็ไป
ลูกของแสนดาว
ช้าง พี่ดาวกับ แสนสวย
สวย
ลูกของพี่ดาวไปอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่
แล้ว
ก็ที่จังหวัดเชียงใหม่
สวนสัตว์ชื่อ
สวนสัตว์เชียงใหม่
พ่อแป้งพาไปได้ไหมอยากไปเห็นพี่ดาว
ได้ได้ก็ดูแม่พี่ดาวไปก่อนเนี่ยชื่ออะไรนะ
พ่อแป้งก็รู้ว่าพี่ดาว
อันนี้แม่พี่ดาวชื่ออะไรนะ
กิ๋ม
จิ๋ม
กิ๋ม
กิ๋ม กิ๋มหรือจิ๋ม
กิ๋ม
กิ๋มเหรอ
ถ้าเป็นจิ๋มนะ
ถ้าเป็นจิ๋มทำไม เข้าอีกปัง เอาไปแย่งได้ปัง
นี่เขา
มาขอ
เขาขอว่าแม่ให้ตัวใหญ่ด้วย
อ่ะตัวใหญ่ แย่ง เอาไม่ให้แล้วเหรอ
ให้ตัวใหญ่บ้างจริง
เอาเร็วปิงให้เร็วปิงเข้าไปให้ใกล้ๆสิ
ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่
มารอบสองรถกอล์ฟหมดแล้ว
เป็นคดีที่ไม่ชอบสังคม อยู่เป็นครอบครัว
พ่อบอกให้ปิงมานั่งนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร balance ไปแล้วจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ปิงขยับมานะขยับมาใกล้พ่อแล้ว เรากำลังจะข้ามไปเกาะลีเมอร์นะครับ
3 คน
Помним, да, зашли на островок, только поднялись, а потом только открываем.
ไปแล้ว
Плечику приложили, лемур вам, но они сразу начнут прыгать.
ท่องเที่ยวใครมายังครับ
Не бойтесь, они не кусаются, не царапают.
ลีเมอร์เขาอยู่สปีชีส์เดียวกับลิงป่านี่ฮะแต่เขาไม่ก้าวร้าวมันลิงป่านะฮะ
ครับ
เขาจะโดดมาเกาะคนที่มีถ้วยอาหารไม่ต้องตกใจเขาโดดไปแล้วเราอย่าโยกตัว
ครับผม
ถ้าโยกตัวเหวี่ยงตัวน้องกลัวตกเดี๋ยวน้องเอาเล็บโลกออกแล้วเดี๋ยวจะเกิดรอยเล็บจากน้องได้น้องเกาะทำตัวแข็งๆเดินเหินได้หยิบถ้วยอาหารให้แน่นเปิดฝาลีเมอร์หยิบกินเองไม่ต้องหยิบป้อน
โอเคครับ
ครับครับ สามารถลูบหลังลีเมอร์ได้อยู่เดียวนะครับแต่ช่วงนี้แนะนำว่าตัวที่มีลูกอ่อนฮะอย่าไปสัมผัสเขานะ
ครับ
เขาก็ยังอยู่ระหว่างการห่วงลูกนะหลีกเลี่ยงอย่าไปสัมผัส
โอเคครับ
ครับตัวไหนที่มีลูกอ่อนนะครับอย่าไปสัมผัสนะครับ
Девушки будут стоять.
ห้ามวิ่งนะปิงโอเคไหม
ไม่ต้องตกใจครับลีเมอร์เขามีมิตรกับเราครับเนี่ยเขาใจดีอ่อนสีเข้ามาแล้วเนี่ย ยาวอ่อนสีไปนะครับอ่อนสีใจดีครับ
ครับ
อ่อนสีมาหาน้องเร็ว
ปึ๊บ
เขากินเองเด้อ
นั่งลงกับพื้นได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ
ลูกอ่ะ
อืม
จังลูก
ไม่ต้องปิง
มีอีกมีอีก
ขนนิ่มมากเลยอ่ะ
ปิง
ปิงมานั่งนี่ขนนิ่มมากเลย
แม่ไหนบอกมีอีกขอหน่อย
ขนนิ่มมากเลย
แม่บอกมีอีกไม่ใช่เหรอ
มีอีก
อ่ะทีละอันอันนี้อูดูเขานั่งรอ มาปังนั่งลงเลยนั่งขัดสมาธิเลยลูก
ตัวไหนจับได้ตัวไหนจับ
ครับผม
ตัวนี้จับได้ไหมคะ
ไหน
ตัวนี้ค่ะที่อยู่ในมือ
ได้ได้ได้
นั่งอุ้ยกระหกแล้ว ปังไม่ต้องตกใจปังนั่งนิ่งๆ
นั่งเฉยๆลูกนั่งเฉย
นั่งลงได้เลย
เงยหน้าหาพ่อหน่อยลูกเออ
แหมแล้ว
คนนั่งได้ไหมคะบนนี้
ได้ค่ะ
ระวังตก อ่ะของ
ถ้ามีอาหารไม่ทำอันตราย
อ๋อครับ
จับได้ไหมคะตัวนี้
จับได้จับได้รูปได้ค่ะ เด็กบางคนชอบยืนแย่ง
อ๋อ
แย่งมันมันจะกินแล้วแย่งมันมันจะหามันแล้วเอา
เอามาสิ มาไป
อันนี้ตัวอ่อนไหมอ่ะ
ไม่อันนี้ปกติ เออปิงนั่งเฉย
ตี
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ
หมดแล้ว
ค่อยๆเอ้ยนะ เราอย่ากลัวนะปิง อยากเอาไปเลี้ยงเลยไหม
ใช่เหรอ
ตัวนี้อย่าสัมผัสนะ
ครับ
ไอ้สองฮะ
อ๋อ
อันนี้แม่แบมก็เหมือนกันอย่าไปสัมผัสนะ
ครับผม
ผมมาดูว่ามันห่วง ให้เขากินได้แต่รูปไม่ได้
จับไปแล้วครับเมื่อกี้
เหรอ ถ้าเผลอนี่เขาจะแงบเลยฮะ
งับ
เขาจะแงบเขาไม่ได้กัดนะแบบเขาแงบแงบ
แงบเข้าไหมครับ
เข้าฮะ
อ๋อเข้า โอเค
แงบกับกัดไม่เหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวเอาตัวเล็กมาให้นะ
สอง สอง ครับ ด้วยวันไหมโคตรกิ้งเลย โอ้ ติดเลย ได้แล้วครับ ไม่ตก สิงโตนะสิงโตขาวเหรอ
พ่อแป้งเห็นเมื่อกี้หนูเห็นได้ยินช่วยไฮยีน่าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปดู อันนี้สิงโตขาวมันหน้ามันมอมแมมจัง
แก่แล้ว
ปิงดูเลย ปิงเห็นอะไรปะ ปิงเห็นอะไรปะ
ไข่
ไข่สิงโต โอ้โห พุงย้วย นี่อันนี้ประมาณ เราบูชาไงบูชาเทพเจ้า อุเล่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 อะไรเงี้ย
เพราะคนป่า
เอามาเคยเห็นเหรอ
นะคนป่าเล่อุ้ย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  นี่ก็มียีราฟนกกระจอกเทศ
เดี๋ยวปิ้งถามก่อน
เด็กตูด
กรงนกยักษ์
นกรัก
กรงนกยักษ์ ไปทักทายนกว่าของปิงหน่อยไหม นกว่ายังอยู่ไหม อันนี้ก็คือนกที่อยู่ในกรงนกยักษ์นะครับ
เด็กๆรู้จักนกอะไรบ้าง
เหมือนเขาทำใหม่เนอะ
ไก่ไก่
ไก่
กระรอก
กระจงหนู
กระจงกระจง
เหมือนกระรอกเลยกระจง ไก่ปลา
เราเดินข้างล่างก่อนไหม ขึ้นบนก็ได้ขึ้นบนปิง ปิง ช้าๆเดี๋ยวเหนื่อย
ก็คือนกยูงอินเดียขาว
ใช่ อันนี้นกยูงอินเดียขาว
ไปดูใกล้ๆไหม ไปดู
ตรงนี้ลงไม่ได้ นิ่งๆเราพยายามอยู่นี่ให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
ถ่ายตู้ดูสิ ดูสิขามันเดินแล้วคอก็ไปด้วย
เวลานกเดินนกเดินไง คอนกเป็นไง อันนั้นนกเป็นโรคปาก ว่ามีนกเยอะนกเยอะมากเลย
นกอยู่บนหัว
เนี่ยบนต้นไม้ก็มีครั้งที่แล้วเรามานกไม่เยอะขนาดนี้ โอ้ย อันนี้โดนนก อันนี้ก็โดนนกยักษ์ชน ครั้งที่แล้วทำไมยังไม่ทั่ว
แม่แม่รีว่า
แม่เหยียบแม่เหยียบแมลงแบนเลย
แม่เมื่อกี้แม่
แม่เหยียบแมลงแบนเลย อุ้ยฝนมามืดตื้อเลย ไปดู ไปดูไปดูช้าง ดูช้างว่ายน้ำครับ
ด้านล่างนะครับแต่สำหรับที่อยู่มองบนนะครับก็สามารถที่จะยืนชิดอยู่กับระเบียงได้เลยนะในการรับชมนะครับในการรับชมในระดับผิวน้ำและในระหว่างที่ทาง ได้เห็นนะครับในขณะที่ควานช้างของเรานะครับเขาให้อาหารนะครับให้กับช้างด้วยนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเลือกชมได้เลยว่าจะชมอะไรนะครับ
นี่เราก็อยู่ในโซนสีชมพู โซนที่รถกอล์ฟกับรถยนต์มาได้ อันนี้น่าเป็นวัวแดง
อ๋อน้องวัวแดง
นี่ก็จะเป็นวัวแดงนะครับ มีอยู่หลายตัวเลยวัว ใหญ่มากๆ จริง นี่
มันเห็นไหมตัวแรก น่าจะมีข้อนึงนะ
อันนี้วอมแบต มาดูวอมแบตหน่อย อ๋อโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยวอมแบต เหมือนหนูยักษ์อะเหมือนหนูนอนขดตัวอยู่
ไหนอะ
ไม่เป็นไร
นอนหลบฝนเนี่ย
ไหนมันไม่เห็น
นู่นอยู่ข้างใน
มีนก
โอ้ยมีนก
ป้าเห็นไหมเหมือนเขานั่งรอแล้วแขกเลย สวัสดีเจ้านก
โอ้ย
เอาไป
เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีเจ้านก
มองไม่เห็นติดตะข่าย
เหมือนตุ๊กตาหรือเปล่า
ของจริง
เดี๋ยวเหมือนนกที่นู่นเนาะ ที่พูดตามนะฮัลโหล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 
ได้ นกแก้วอีเล็กซัส
นกแก้วอิเล็กซัส ในคลิป สวนสัตว์เขาใหญ่มี
นกกระตั้วใหญ่หงอนเหลือง
ระวังไอ้เข้ขึ้นมานะ
นี่ปลา
เดินเดินพุ่งมังงับ
อันนี้มีนานแล้วแต่
อ๋อเต่า
เออตรงนี้เราไม่เคยมา
จมูกหมู
ตอนจมูกหมูที่ไหนนะที่เราดูที่ไหนนะ
ก็เมื่อกี้นี้
โอเค
เมื่อกี้
วอลลาบี
วอลลาบี้
ใช่ไหม ไม่ใช่จิงโจ้คล้ายๆจิงโจ้แหละ จิงโจ้แดงกับวอลลาบี
นี่ไงแล้วลูกมันก็ยังอยู่ใน ตัวนี้ไงอยู่บนตักแม่
เนี่ยในกรง ในนี้มีอะไรอ่ะขอดูหน่อย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวข้างในอ่ะเห็นไหม
แม่มันขึ้นกล่องได้ด้วย
วันนี้ตัวสีขาว
จระเข้น้ำเค็มปากจะแหลมแหลม
ปิงมีจระเข้อยู่ตรงนี้มันระวังไอ้นี่หลุดนะปิงลงไปเป็นอาหารเข้เลยนะ นี่ไงอ้าปากรออยู่
อ๋อเขาว่าดุนะ
ปิง
ไอ้เข้น้ำเค็มดุนะ
เจ้าหมีโอคาร่าโออาร่า
หมีโคอาล่า
มันอยู่ตัวเดียวเลยเหรอ
มีสองตัวอีกตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างบน
ไหนอ่ะ
นู่นไงไปดูฝั่งนู้น เออ ไม่ได้ใช้ค่ะ หมีโคอาล่าครับ มีสองตัวอีกตัวหนึ่งนอนอยู่บนขอนไม้ไง หลับ
อันนี้ตัวที่หนึ่งเหรอ
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนเนอะ
ไหนอ่ะ
หนูเดินไปฝั่งนู้นนี่
ฝั่งนู้น
ใช่ สองตัว
ก็อ่านผิดอยู่
นี่ดูนกอีมูดิอ่ะคล้าย
แปลกๆไหมมะ
ๆนกอีมู
นกอีมูเคยได้ยินนะ
นกคาสโซวารี อันนี้ตรงนี้ก็มีอันนี้ไง มีพวก ลิงอุรังอุตังลิงแชมเปญซี ที่มันนั่งเครียดอยู่อะวันนั้นอะ
แล้วทำไมมันต้องนั่งเครียดด้วยอ่ะ
ไม่รู้อาจจะไม่มีคนมาดูนะเนี่ยลิงชิมแปนซี ลิงอุรังอุตังลิงอุรังอุตังที่ถือถุงพลาสติกอะครั้งที่แล้วอะ
ที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่อ้วนๆอ่ะ เสือโคร่ง
เหมือนรูปปั้นเลย
เสือโคร่งอินโดจีน
เหมือนรูปปั้นเลย
ครั้งที่แล้วเราดูไปแล้วนั่นไง
ดูเสือ
อ๋อเดิน
แล้ว
ยืนอย่างเท่เลย
โนช้า กิจกรรมตกเสือ
มา เราไม่จอดเนาะ
เสือคืออะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งข้างล่างนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าใครเห็นมันชื่ออะไรนะ
เห็นอะไร
เห็นที่อยู่ในนั้นอ่ะ
เลี้ยงผา
ก็ยังพาหนู
เลี้ยงผาเราไม่ได้ลงไปดู
มันชื่ออะไรนะ
ตัวไหนอะ
ที่เราหาไม่เจอ
ไฮยีน่า
ถ้ามีใครเห็นไฮยีน่าที่หนูยืนหลังนั้นนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ ลาก่อนนะคะ
ไฮยีน่า เห็นยัง
ทุกคนไฮยีน่าอยู่ไหน ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะ
ไฮยีน่าหาย สัตว์หายาก <laughs> สัตว์หายาก ไม่รู้หายไปไหน